ไข่ร้างไข่รุ่ง ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อก้องเกียรตินาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ขอบคุณครับ
ความรู้สึกของคนที่ชอบพระมหาชนก หมายถึง ว่ายน้ำข้ามฝั่ง เจ็ดวันไม่เห็นฝั่งก็ยังว่าย มองไม่เห็นเป้าหมาย แต่ไม่หยุด ใครก็แล้วแต่ ที่ชื่นชมในพระมหาชนกจะต้องเข้าใจความจริงข้อนี้ จะต้องรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ไม่ว่าจะเผชิญบททดสอบแค่ไหนจะไม่ทิ้งความพยายาม เพราะ เป็นชาติของพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญวิริยะบารมีอย่างปรมัตถ์ แล้วพระองค์ พยายามอะไร ไม่เห็นฝั่งในเรื่องใด พระองค์ไม่ได้บอก แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า พระองค์พยายามอะไรสักอย่าง ที่มองไม่เห็นฝั่ง แต่ไม่หยุดพยายาม ถึงพระองค์ไม่ได้พูดคำนี้ แต่สิ่งที่พระองค์ทำและประกาศให้คนทั้งประเทศไทยรู้ มันมีนัยยะแฝงไว้อย่างนั้น เพราะพระองค์ไม่ทิ้งความพยายาม แม้จะไม่เห็นฝั่ง
กระผมนักเรียนใหม่อรรถพล ภาคอัด ขอสัญญาว่า จะเป็นตำรวจที่ดี เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่อุทิศตนทำความดีทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและแผ่นดินของเราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมสัญญาว่าผมจะเป็นคนดีครับ
กับผมได้แรงบันดาลใจและความฝันอยากเป็นตำรวจมาจากพ่อของผม และองค์พระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าพ่อของผม ท่านเริ่มต้นมาจากศูนย์ตั้งแต่ลำบาก แต่ท่านไม่เคยท้อถอย ถึงแม้ท่านจะทำงานหนัก แต่ท่านก็ทำดีกับคนอื่นตลอด แล้วก็ไม่เคยที่จะลืมครอบครัว กลับมาดูแลครอบครัว แต่เป็นอย่างดีตลอด ทำให้ผมตั้งใจว่าโตขึ้นจะขึ้นมารับใช้ประชาชน และดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด ผมขอสัญญาว่าผมจบไปแล้วจะเป็นตำรวจที่ดี ดูแลครอบครัวและตัวเองผู้อื่นให้ดีที่สุดครับ
กับผมนักเรียนใหม่ชวิศาบุญมี ขอสัญญาว่าจะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ดี เพื่อแบ่งเบาภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับผมขอสัญญาครับ
พระองค์เป็นถึงพระมหากษัตริย์ แต่ทรงทำงานหนักมาก กระผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งจึงอยากทำตนให้เป็นประโยชน์แก่แผ่นดิน จึงอยากจะขอเป็นตำรวจอาชีพไม่ใช่อาชีพตำรวจ จะปฏิบัติหน้าที่ซื่อตรงตรงไปตรงมาไม่คดโกงประเทศชาติ กระผมขอบคุณครับ
ผมนักเรียนใหม่ธนภูมินินฝ่ายครับ ชื่อเล่นชื่อปืน ก็สำหรับที่ผมเป็นมาเป็นตำรวจนะครับ ความฝันผมมันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กแล้วครับ ก็เหตุผลผมที่มาเป็นตำรวจมัน อาจจะไม่สวยหรูอธิบายไม่ได้ครับ คือมันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กมันเป็นความหวังของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ที่ผมอยากเป็นตำรวจก็เพราะแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็สัญญาว่าจะเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจที่ดีครับ ผมจะตั้งใจเรียนเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็จบมาเป็นนายตำรวจที่ดีของประชาชนครับ แล้วจะอยู่ในผมและผมจะเป็นตำรวจที่ดีของประชาชนนะครับ แม้จะอยู่ในสังคมที่ทุกคนอาจจะไม่ชอบเราแต่ผมจะเป็นคนดีครับ ขอบคุณครับ
ผมนักเรียนใหม่บริศรอนุรักษ์ เหตุผลที่ผมเข้ามาเป็นตำรวจ ก็ตั้งแต่เด็กๆ ผมเคยดูทีวี เคยอ่านข่าว ผมเห็นท่านเสียสละเวลาส่วนตัว ทำงานหนัก เสียสละเพื่อประชาชน เพื่อพวกเราครับ เพื่อแผ่นดินไทย ผมเห็นท่านเหนื่อยมากเวลาทำงาน แต่ท่านก็ไม่ยอมแพ้ ผมจึงคิดว่ามีอย่างหนึ่งมีทำอย่างไรก็ได้ อยากช่วยแบ่งเบาภาระท่าน ผมจึงคิดว่าการมาเป็นตำรวจ ยิ่งถ้าเราเป็นตำรวจที่ดี ช่วยเหลือประชาชนเสียสละตัวเอง เสียสละเวลาทำเพื่อประเทศชาติ เราก็จะสามารถแบ่งเบาภาระของท่านได้ ผมมีคำกรนะครับ ที่ผมยึดมาฟังตั้งแต่อยู่เตรียมทหารนะครับ ยึดมาใช้เป็นหลักในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าจะตายขอตายในหน้าที่ ถ้าจะพลีขอพลีแด่เหนือหัว ถ้าจะอยู่ขออยู่เพื่อครอบครัว ถ้าจะชั่วขอชั่วแก่แผ่นดินครับ
กับผมนักเรียนใหม่พงศกรนิ่มปุญญกพงศ์ สำหรับเหตุผลที่ผมมาเป็นตำรวจนะครับ ก็เพราะว่ากระผมเนี่ยตั้งแต่เด็กๆผมเห็นพระองค์ท่านเนี่ยตรากตรำทำงานหนัก เพื่ออยากให้ประชาชนชาวไทยมีความสุข ผมเองทราบดีครับว่า ตัวผมเองไม่มีความสามารถ ที่จะทำแบบนั้นได้ จึงแค่อยากเป็นแขนขาให้พระองค์ท่าน ให้ประชาชนชาวไทยมีความสุข ผมขอสัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
นักเรียนใหม่สุภกิจกิตติศิริไพบูลย์ครับ จะกล่าวถึงพระราชกรณี กรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เราอาจจะทราบแค่เพียง บางภารกิจของท่านก็คือตาม ไม่ว่าจะเป็น ตามทีวีตามวารสารต่างๆนะครับ อยากจะบอกเลยว่านั่นน่ะคือแค่ส่วนหนึ่งที่ท่านกระทำให้กับ ประเทศของเรานะครับ ผมเคยถามแม่ของผมว่าทำไมคนไทยถึงรักท่านขนาดนี้ทำไมถึงรักท่านเยอะขนาดนี้ แม่ของผมก็เลยบอกว่า เอ่อ เราเนี่ยเกิดมาในช่วงที่ท่าน ทรงชรามากแล้วครับ เออท่านตอนนี้ท่านอาจจะ ทำอะไรไม่ได้มากเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าในสมัยแม่ผมเป็นเด็กเนี่ย แม่แม่ก็เห็นว่าท่านทรงทรงทำงานหนักมาก ครับ ก็เลยว่านั่นคือเหตุผลที่ทำไม คนไทยทุกเพศทุกวัยถึงยังรักในหลวง มากขนาดนี้ครับ สำหรับผมแล้วไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรตำรวจทหารหรือว่าแพทย์พยาบาลทุกอย่างนะครับ ทุกคนมีส่วนในการทำให้ ประเทศของเราเจริญรุ่งเรืองมีส่วนทำให้ ท่านมีกำลังใจในการที่จะ ต่อสู้กับโรคภัยหรือว่าต่อสู้กับวัยที่ชราของท่านนะครับ เพื่ออยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับคนไทยทุกคนต่อไปครับขอบคุณครับ
ดิฉันนักเรียนใหม่พาขวัญ พุ่มศิริ ดิฉันยอมรับค่ะว่าตั้งแต่โตมายังไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเป็นตำรวจค่ะ เพิ่งมาคิดตอนสอบติดค่ะ ก็มีหลายเสียงค่ะบอกว่าตำรวจเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ บางเสียงก็บอกว่าไปเรียนนิติจุฬาเถอะอย่ามาเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็มีคนคนเราคนเราก็มีหลายความคิดค่ะ มีทั้งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเราเองค่ะ เพราะว่าดิฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าคนไม่ชอบตำรวจ แล้วถ้าเกิดไม่มีตำรวจขึ้นมาจริงๆ บ้านเมืองจะเป็นยังไง ดิฉันจะพิสูจน์ให้คนที่ไม่ชอบเหล่านั้นดูด้วยตัวฉันเองว่าตำรวจที่ดีก็ยังมีอยู่ค่ะ ดิฉันไม่ขอสัญญาอะไรมาก แต่ว่าจะพิสูจน์ด้วยการกระทำว่ารักประเทศชาติแล้วก็จะทำให้จะเป็นตำรวจที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนักเรียนใหม่ศิริการมังคง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ตั้งแต่เด็กนะคะก็ได้ยินพ่อพูดประโยคนี้ ก็เห็นว่าพ่อไม่ค่อยกลับบ้าน ไม่ค่อยอยู่กับบ้านว่างๆก็ยังจะไปทำงานอยู่ ก็ไม่เข้าใจทำไมไม่อยู่กับลูก แต่พอโตขึ้นก็รู้ค่ะว่าพ่อเป็นตำรวจ พ่อต้องมีหน้าที่ต้องรักษาพิทักษ์ความสงบสุขของประชาชน เพราะฉะนั้นตอนนี้ดิฉันก็กำลังจะเดินเส้นทางเดียวกับพ่อ ก็จะขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะเป็นตำรวจที่ดี จะพยายามทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดไม่ว่าจะอยู่แห่งไหน เพื่อทดแทน ในสิ่งที่พระองค์เคยทำให้กับคนไทยทุกคน ช่วยเหลือท่านพระองค์ท่านให้ได้มากที่สุดเท่าที่ดิฉันจะสามารถทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อหน้าพระรัตนตรัย เลือกที่จะต้องขอโทษ เลือกที่จะต้องยอมรับได้แล้วว่าหนูผิด รู้แล้ว ยอมรับแล้ว เคยมองข้ามความรักของพ่อกับแม่ไหม เคยเห็นเขาพยายามให้ความรักกับเรา แต่บางครั้งเราไม่เคยสนใจ เราไม่สนใจมองข้ามเนี่ย เคยใช่ไหม เราติดค้างความรักและความดีที่เขามีให้มากมายจริงใช่ไหม ว่า จะได้เป็นนักเรียนใหม่ เขาเสียเงินไปเท่าไหร่ เขาสนับสนุนยังไง เขาดีใจแค่ไหนตอนรู้ว่าเราสอบติด บอกรัก อย่างที่รู้สึกจากหัวใจ หนึ่ง ขอโทษทุกเรื่องที่นึกได้ สอง ขอบคุณทุกเรื่องที่นึกได้ ตากับยายเลี้ยงแทนพ่อแม่ คนอื่นเลี้ยงแทนพ่อแม่ ใครเลี้ยงเราแทนพ่อแม่ เขาเป็นพ่อแม่ อาจารย์ให้เวลาหนึ่งนาที คิด สิ่งที่จะต้องเขียน
คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน แต่ความหมายนั้นมากเกินคำอื่นใด อุ่นความรักอิ่มน้ำนมอุ่น นี่คือพระคุณยิ่งใหญ่ เปรียบได้ทดแทนในพระคุณแม่นี้ ใคร หนึ่งคนอยู่ในใจฉัน สุขทุกนั้นแม่ไม่เคยไกลสักที คำพร่ำสอนเพลงแม่เคยกล่อม ลูกนั้นจำได้ดี กราบตักนี้ที่เดิมแม่เคยกล่อมนอนกราบแทนคุณแทนรักกี่หน ยังล้นใจลูกอยู่ ยังรู้สึกในใจ ไม่ห่าง เปรียบแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า รักของแม่กว้างกว่า มีค่ากว่าใดๆทุกอย่าง รักยิ่งใหญ่ในใจไม่มีจืดจาง คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน ก่อนคำไหนแค่คำเดียวที่เข้าใจ กว่าจะรู้คำแรกที่จำแม่คือถ้อยคำยิ่งใหญ่ หนึ่งคำนี้แทนใจแทนความผูกพัน กราบแทนคุณแทนรักกี่หน ยังล้นใจลูกอยู่ ยังรู้สึกในใจไม่ห่าง เปรียบแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า รักของแม่กว้างกว่า มีค่ากว่าใดๆทุกอย่าง รักยิ่งใหญ่ในใจไม่มีจืดจาง คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน ก่อนคำไหนแค่คำเดียวที่เข้าใจ กว่าจะรู้คำแรกที่จำ แม่คือถ้อยคำยิ่งใหญ่ หนึ่งคำนี้แทนใจแทนความผูกพัน เปรียบได้ทดแทนในพระคุณแม่นี้
ครับ ก่อนอื่นก็ ขอโทษ ที่ เป็นคนที่ไม่ได้ปากหวาน เวลาพูดก็ชอบพูดโผงผาง พูดแรงๆ พูดไม่ค่อยมีครับกับพ่อแม่ ก็คิด ก็คิดเสมอว่า พ่อแม่ก็คงจะรู้สึกไม่ดี แต่ ผมก็อาย มันติดนิสัยมาตั้งแต่เด็กครับ ก็คือพูดโผงผางอย่างนี้มาตลอด ผมก็อาย ถ้าพูดครับกับพ่อแม่นี่รู้สึกอายมาก ก็ คิดว่ามันคงติดนิสัยไปแล้ว ก็แก้ยากอยู่ แต่ หลังจากเข้า เตรียมทหารมาก็เริ่มปรับตัวก็พูดครับพูดอะไรบ้างก็ ไม่ค่อยอายแล้ว ก็ อยากจะขอบคุณพ่อแม่ที่ ถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมา พูดจาโผงผาง พูดจา ไม่น่าฟังเท่าไหร่ แต่พ่อแม่ก็ยัง รับฟังและพูดดีด้วย ถึงแม้ว่า วันที่สิบนี้พ่อแม่จะไม่ได้มา ผมก็จะ โทรไป บอกความรู้สึกดีๆ แล้วก็บอกรัก อาจจะไม่เห็นหน้ากัน แต่ก็ จะบอกความรู้สึกทุกอย่างที่มีแล้วก็ช่วงที่อยู่โรงเรียนไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ลูกก็ยังคิดถึงแม่ตลอด เหมือนมันเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเวลาเหนื่อยมากๆหรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็มีพ่อแม่อยู่ในหัวตลอดครับขอบคุณครับ
ก็ถึงพ่อกับแม่ผมจะไม่ได้มาวันที่สิบนะครับ ก็ผมมีบางสิ่งที่อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถึงคุณแม่ เคยมีคำหนึ่งที่แม่พูดกับผม หลังจากตอนนั้นนะครับ ผมได้กลับบ้านครั้งแรกของผมนักเรียนใหม่เตรียมทหารนะครับ แม่ผมซื้อข้าวมานะครับ แม่บอกว่าแม่ไม่กินหรอกให้ลูกกินเถอะ ผมเห็นนะครับ แม่ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกัน ผมก็ถามว่าทำไมแม่ไม่กิน แม่บอกว่าเห็นลูกเหนื่อย แม่อยากให้ลูกสู้ต่อไป คำคำนี้อยู่ในใจของผมเสมอ และผมไม่เคยเสียใจเลย ที่ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ ถึงคุณพ่อ พ่อเคยบอกผมนะครับ คนเรานะครับ ชีวิตจะทำอะไร ก็เดินทางสายกลาง ตำรวจก็เช่นกัน คำนี้พ่อผมบอกบอกผมก่อนที่ผมจะขึ้นเหล่าทำให้ผมนะครับ เปลี่ยนทัศนคติชีวิตของผม ผมซึ่งเป็นคนใจร้อนทำให้ผมคิดว่าการทำอะไรควรทำสายกลาง เช่น พ่อบอกว่าบางครั้งเราเป็นตำรวจ เราอาจจะเป็นผู้มีอิทธิพลใหญ่ก็จริง แต่เราไม่ควรจะไปเอาของคนอื่น ไม่ควรจะไปข่มเหงคนอื่น เพราะเราคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เราควรจะใช้อำนาจที่เรามีช่วยเหลือผู้คน และนั่นแหละ ผลดีกรรมดีจะตามกลับมาตอบตอบแทนเรานะครับ ก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกพ่อแม่นะครับ ขอโทษที่ทำอะไรไม่ดีไปบ้าง แต่พ่อกับแม่คอยเตือนผม ทั้งที่ผมเป็นคนอารมณ์ร้อน ก็บอกว่าไม่เสียดายเวลาเลยที่ผ่านไป ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มาก ความลำบากยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหน แค่มีกำลังใจจากพ่อแม่ก็เกินพอแล้ว ผ่านเตรียมทหารมาสามปี ขอให้พ่อกับแม่อดทนรออีกหน่อย อีกสี่ปีจะเอาดาวกลับมาให้พ่อกับแม่ให้ได้ ผ่านความยากลำบากแสนเข็ญ เหนื่อยยากลำเค็ญเพียงไหน ขอฝ่าฟันอุปสรรคให้พ้นไป เพื่อกระบี่นี้ที่ท่านรอ คุณพ่อคุณแม่ครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็อาจจะสงกรานต์นี้ก็อาจจะไม่ได้ลงไป เพราะว่าพ่อกับแม่บอกว่า เป็นช่วงเทศกาลก็กลัวอันตรายไม่อยากให้ลูกเดินทาง ก็ให้อยู่บำรุงที่สมุทรปราการนะคะ ก็ตั้งใจว่าจดหมายฉบับนี้ก็จะส่งไปให้ท่าน ตั้งแต่เล็กจนโตมาจนถึงวันนี้ บิวอาจจะทำอะไรที่ผิดต่อพ่อกับแม่ไปบ้าง ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่บิวก็อยากให้พ่อกับแม่อโหสิให้บิวด้วย พ่อกับแม่เหนื่อยกับลูกคนนี้มามากแล้ว ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น บิวเคยจำได้คำพูดหนึ่งที่แม่เคยพูดกับบิวว่า ถึงแม่จะไม่มี แต่แม่ก็ไม่เคยปล่อยให้ลูกหิว บิวจำได้ ติดใจเสมอมานะคะ บิวอยากขอบคุณพ่อกับแม่ที่ดูแลบิวมาเป็นอย่างดี คอยสนับสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี ที่มีแต่สิ่งดีๆ บางครั้งอาจจะได้ไม่เท่าลูกคนอื่นเขา แต่ก็ไม่เคยทำให้บิวรู้สึกว่าบิวขาดเลย ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำให้บิวด้อยกว่าคนอื่นเลย บิวกล้าพูดได้เต็มปากว่าบิวภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ดูแลเอาใจสิใจใส่บิวเสมอมาและดูแลบิวทุกเรื่อง พ่อเป็นเหมือนครู เมื่อตอนเด็กๆมีงานอะไรพ่อก็จะทำให้ตลอด ถึงท่านทำไม่ได้ ท่านก็จะทำหาทางที่จะทำให้จนได้ แม่ก็เหมือนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต บางครั้งบิวอาจจะแสดงออกมาว่าบิวรักพ่อมากกว่าแม่ แต่จริงๆแล้วบิวรักแม่กับพ่อเท่ากัน แต่อาจจะแสดงออกมาไม่เหมือนกัน สุขภาพของท่านทั้งสองคนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บิวไม่อยากเห็นพ่อกับแม่เจ็บ ไม่อยากเห็นท่านป่วย อยู่กันสองคนตายายก็ดูแลกันนะ ลูกอยู่ทางนี้สบายดี อาจจะมีบ้างที่ท้อ แต่ก็จะไม่ถอย เพราะมันคือความฝัน คือความภาคภูมิใจของพ่อกับแม่ บิวจะทน จะอดทน จนถึงวันที่พ่อกับแม่จะมาประดับดาวบนบ่าให้ สี่ปีอาจจะนานมากๆในความรู้สึกของบิว แต่มันจะเป็นสี่ปีที่บิวภูมิใจ และแน่นอนว่าพ่อกับแม่ก็จะต้องภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ค่ะ
ไม่ได้มานะคะ เพราะว่าบ้านไกล ก็จะรีบกลับไปเอาจดหมายนี้มาให้คุณพ่อคุณแม่อ่านนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าตลอดชีวิตของเตยที่ผ่านมาเตยทำให้พ่อกับแม่เสียใจมามากมาย ทุกช่วงชีวิตของเตยทำให้พ่อกับแม่ร้องไห้มาตลอด อยากขอโทษ ขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอโทษที่เกเร ขอโทษที่เป็นคนที่ไม่อดทนกับอะไรเลย ขอโทษที่เอาแต่ใจตัวเองมาตลอด ถ้าให้พูดคำขอโทษคงต้องพูดเป็นแสนเป็นล้านครั้ง แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี้ที่มีได้ที่มาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะพ่อกับแม่ ขอบคุณที่ทำให้เกิดมา ขอบคุณที่อยู่ข้างๆแม้ว่าจะทำในสิ่งที่แย่มากมายแค่ไหน ขอบคุณที่คอยแก้ปัญหาทุกอย่างที่เตยก่อขึ้น ขอบคุณที่ไม่เคยปล่อยให้เตยต้องเจอกับสิ่งแย่ๆในสิ่งในการกระทำของตัวเองเพียงลำพัง จากนี้ไปจะพยายามอดทนกับทุกอย่างให้มากขึ้น จะพยายามให้มากขึ้น อยากให้พ่อกับแม่ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ สุดท้ายก็มีคำเดียวที่จะพูดให้ก็รักพ่อกับแม่ค่ะ
จัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ ให้พวกกระผมได้รับทั้งประโยชน์ในด้านการปฏิบัติธรรม คุณธรรม การทำความดี รวมถึงการเป็นตำรวจที่ดีในอนาคต พวกกระผมสัญญาว่าจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตการรับราชการในอนาคต รวมถึงการใช้ชีวิตในโรงเรียนนายร้อยตำรวจต่อไปในอนาคตครับ
ขอขอบคุณที่ท่านวิทยากรจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้ค่ะ ก็ทำให้รับข้อคิดหลายอย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับการปฏิบัติตนไม่ว่าจะเป็นต่อพ่อแม่ต่อเพื่อน ต่อครูบาอาจารย์ ต่อพี่แล้วก็ต่อน้องค่ะ ก็จะพยายามนำข้อคิดที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงค่ะ แล้วก็เนื่องในวันเกิดของท่านผู้กำกับขอให้ท่านมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้ส่งสวรรค์มาให้พวกหนูแบบนี้บ่อยๆ หนูรักท่านมากๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรจะดีมากกว่านี้แล้วค่ะ ขอให้อยู่กับพวกหนูไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ